ลองสุ่มทีเดียวมั่ง ยังไงครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ไอ้มันเลย หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ เราก็จะพาไปสุ่มตู้ EVO กันครับท่านผู้ชม โอ้โห MP40 กลับมาครับท่านผู้ชม ตู้ EVO นี้ครับสีเหลืองดีสุดแล้วเนี่ย สีเหลือง damage อัตรายิงหนึ่งนะ damage สองอัตรายิงหนึ่งโอ้ยโอเคนะสีเหลือง สีน้ำเงินอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ magazine สองแสดงว่าสีเหลืองดีสุด อันนี้ damage สองระยะหนึ่งเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจลดความเร็วในการ reload สีเขียว นี่ครับท่านผู้ชมก็คือ damage หนึ่งแล้วก็ระยะเหรอเฮ้ยแต่นี่ damage สองถ้าเกิดผมได้พิมพ์เขียวอันหนึ่งผมเอาสีเขียวนะเนี่ยแล้วก็อัตรายิงอันนี้ใช้สองอันครับอัตรายิงหนึ่ง magazine สองนะครับลดระยะ แต่อันนี้คือใช้พิมพ์เขียวสามอันดีสุดนะครับผมมีหินแค่ห้าก้อนเองเอาละครับผมก็จะมาสุ่มกันนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่า What ตัว EVO ใช้ไม่ได้ ผมอุตส่าห์ไปซื้อตัว EVO มาก็จะมาสุ่ม ผมอยากจะร้องไห้ โอ้อุตส่าห์ไปซื้อตัว EVO นี้มาครับท่านผู้ชม ตัว EVO ใช้ไม่ได้ โอ้พระเจ้าฆ่าฉันเทโรวิน และอันวนเหลือกี่วันอันวนเหลือเจ็ดวันไปโอ้โห ผมไปเติมเพชรแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเสียไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเพชรกันนะครับแล้วครับท่านผู้ชมผมก็ไปเติมเพชรมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ ซื้อตั๋ว diamond เอ้ยซื้อตั๋ว EVO ไปฟราวนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ไม่ได้ มันไม่ได้ตู้ EVO แต่มันกลายกลับมามีสี่ศูนย์นะครับ เอาละครับเราก็มาอยู่ในรายการดูก่อนสุ่มกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยอันที่สองนี่ก็โอเคนะ damage สองระยะหนึ่งเนี่ยเพราะมันบวกระยะด้วย มันเหมือน MP ศูนย์สีชมพูที่ว่าเป็น skin ในเนี่ยครับ skin เดียวกับเมกา skin ที่ว่าอยู่กับไอเนี่ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับ แค่ว่ามันลดความเร็วในการ reload แล้วก็ที่เขาเล่นกันสีเงินก็อัตรายิงหนึ่งนะครับ แต่ว่า magazine สองลบระยะนี่ก็ ไม่รู้ผมมองว่าการลบระยะไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่ามันสวยที่เป็นสีฟ้า แต่สีที่ดีที่สุดคือสีเหลืองครับอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ damage สองนะครับ ถึงจะลบระยะก็เหอะ แต่ผมก็เล็งสีเขียวไว้แหละ ถ้าเกิดได้พิมพ์เขียวสักหนึ่งอันนะ แต่ประเด็นคือมันจะออกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เห็นสายแจกบอกว่าสุ่มทีเดียวออกนะครับผมลองสุ่มทีเดียวมั่ง ยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันเลย โหแบบผมลุ้นเลยนะเมื่อกี้แบบมาสิบครั้งครับท่านผู้ชมเอ้ยห้าครั้งห้าครั้ง ขอสักใบเดียวก็พอใบเดียวพอผมกลัวมันแบบซองเขียวมากเลยโอ้โหดู ซองเขียวโอ้โหแม่งออกเกลืออย่างเดียวเฮ้ย เฮ้ย ตอนซองเขียวก็อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมคือ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันเลยแบบ มันเลยไปเฉยเลยแบบ เฮ้ย ใบเดียวโอ้โหแบบ กี่เพชรวะเนี่ย เกือบสี่ร้อยเพชรครับท่านผู้ชมคือแบบใบเดียวไม่ออกคือแบบ มา อ่า เดี๋ยวผม ไปเติมเพิ่มอีกสักสี่สิบแล้วกันครับท่านผู้ชมคือแบบว่า อีกสักสองใบนะไม่แน่ครับมันอาจจะออกก็ได้ครับสองใบ ถ้าเกิดอีกสี่สิบไม่ออกนี่ผมก็คงจะหยุดแล้วครับผมพอกับมันละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเพชรแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง ผมเราก็กลับมากันแล้วนะครับครั้งที่สามครับหลังจากพี่ไปเติมเพชรมาเรียบร้อยแล้วมา ขอใบเดียวก็ไม่ได้พิมพ์เขียวคือพอพอกับซองลูกซองแล้วตอนลูกซองผมก็ใบเดียวมันก็ไม่ออกให้ผมครับพิมพ์เขียวอะดูดิ ด้วยมันข้ามไปออกอันเดิมมันท่านผู้ชมดูดิ คือแบบ เฮ้ยใบเดียว เกินไปคือห้าร้อยกว่าเพชรแล้วนะครับท่านผู้ชมคือปกติผมไม่เติมเยอะขนาด โอเคท่านผู้ชมครับผมเลิกสุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปอันนี้นะครับ คือไม่ออกจริงครับดูแล้วคือไม่ออกให้ผมแน่ๆด้วย ผมขาดพิมพ์เขียวแค่ใบเดียวท่านผู้ชมผมจะได้หนึ่งอันอ่ะผมสุ่มไปสี่ร้อยกว่าเพชรแล้วไม่ได้ครับดูแล้วตู้อีโวก็คือแบบว่าตัวที่ซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ครับดูอันนี้ผมสุ่มทีเดียวผมยังได้พิมพ์เขียวนะครับ ผมนี่แบบ พอแล้วครับหมดหลายร้อยแล้วครับท่านผู้ชม คือหมดไปหลายร้อยมากไม่ได้เลยเลยครับเพื่อแบบ เกินไปบางที เหมือนผมจะไม่มีดวงจริงนะสุ่มไปขนาดนี้ไม่ออกเนี่ยถ้าใครแบบว่าเอ้ยอยากลองสุ่มดูก็ลองดูได้นะครับสามารถที่จะมาลองสุ่มดูกันได้นะครับว่ามันจะคุ้มไหมมันจะออกหรือเปล่าแล้วแต่ผม มันแล้วแต่ดวงจริงนะบางคนก็สุ่มออกนะบางคนก็สุ่มแบบสายแจกบอกสุ่มได้พิมพ์เขียวสองอันเลยผมสุ่มไปห้าร้อยกว่าเพชรไม่ได้เลย เกลืออย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมแบบว่า พอแล้วครับมันเกลือเกินไปนะครับสำหรับผมนะครับและอย่าง เอ็ม พี ศูนย์ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ มีตัวอัตรายิงสองอยู่นะที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เอ็ม พี ศูนย์ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ ดำเนินครับดู เอ เอ็ม จี กัน นี่ตระกูล เอ็ม จี เอ็ม พี ศูนย์ที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับอัตรายิงสองนะครับถามว่าทำไม StatTrak ไม่เหมือนกับร้านที่ขายครับพี่คือตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีในกิจกรรมนะครับ Free Fire Pro League นะครับนานแล้วล่ะคือตอนนั้นคือพี่เคยทำคลิปอยู่เกี่ยวกับ เอ็ม พี ศูนย์ตัวนี้นะครับแต่ก็มีบางคนได้และบางคนไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้ damage สองเนี่ยคือลดความเร็วในการ reload แต่อัตรายิงสองนะครับคือค่อนข้างดีนะครับเพราะอัตรายิงสองคือปกติเป็นปืนที่ยิงเร็วอยู่แล้วแล้วก็พอใส่ skin เนี่ยอัตรายิงสองเนี่ยคือยิงเร็วกว่าเดิมนะครับส่วน เอ็ม พี ศูนย์สีเขียวในตู้ อี โว ที่พี่อยากได้นะครับคือมันจะไปตรงกับ skin ปืนตัวนี้ครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งไหนเอ่ย เอ็ม พี สี่สิบ ตัวสีชมพูนะเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง มันจะ stat เดียวกับตัวนี้ครับ ซึ่งในกล่องเนี้ยพี่มันเคยมาแจกเป็นกล่องสุ่มหลายครั้งแล้วนะ นี่ครับ นี่ครับ stat ก็คือ damage สองนะครับ แล้วก็ระยะหนึ่งนะครับ คือจะคล้ายการลดความเร็วในการ reload เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวเนี้ยพี่สุ่มหลายรอบแล้วพี่ได้แต่เนี่ย ได้แต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ไม่ได้ เอ็ม พี ศูนย์ นะครับ พี่ก็อยากได้นะครับ อยากได้ตัวที่บวก damage นะครับ เพราะว่าบวก damage แล้วก็บวกระยะนะ เพราะว่ามันจะได้ความไกลขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สุ่มไม่ออกนะครับ EVO ก็สุ่มไม่ได้ เหนื่อยใจ เอาไว้เที่ยวหน้าพี่ค่อยมาลุ้นกับ EVO ใหม่แล้วกันนะครับ จังหวะนี้ก็เอาว่าจบไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ เฮ้ย ส่วนนี้มีภารกิจกิจกรรมอะไรมาหรือเปล่าอยู่พี่เช็คก่อนน้ำนึงนะครับ ไอเนี้ย จี เอ็ม หลอก คือแบบ จี เอ็ม บอกว่าจะทำการนะครับ live stream นะครับวันเสาร์นะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ คือวันเสาร์เมื่อวานเนี้ย แต่ จี เอ็ม ก็ไม่ไลฟ์สดนะครับแชมเปี้ยนลีกนะ หรือว่าเป็นอาทิตย์หน้าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ที่ว่าจะได้ปืนฟรีนึกว่าจะมีกิจกรรมไหมผมบอกว่า เอ้ย ลุ้นของฟรีกันซะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ ก็ว่ากิจกรรมนี้ก็ยังอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืนฟรีนะครับ น่าจะอยู่ถึงเท่าไหร่เนี่ย วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบอยู่ถึงวันที่สิบนะครับ ก็คือ ถ้าอยากได้กล่องปืนไหนไปสุ่มนะเช่นลูกซองเนี่ยเราก็ใช้ลูกซองนะครับ สังหารศัตรูนะครับ ลูกซอง skin อะไรก็ได้นะครับ สังหารศัตรูสามคนนะครับ เล่นในสี่สี่จะดีที่สุดนะครับ ง่ายสุดนะครับหรือ เอ็ม พี ศูนย์หรือฟาร์มาสนะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับ เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนี้นะครับหนึ่งกล่องนะครับ แล้วเอาไปสุ่มกันนะครับ ก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชม การสุ่ม พี ศูนย์วันนี้ ห้าร้อย เพชรไม่ได้อะไรเลยครับท่านผู้ชม เจ๊งครับ ก็โชคดีครับ โอ้โห
Chegou a hora,
ผมเศร้าเลยครับท่านผู้ชม
solta o som.
คือแบบพิมพ์เขียวอันเดียวก็ไม่ให้อ่ะ โอ้โหแบบเซ็งเลยแบบ เออ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดู stream ผมหรืออยากเล่นเกมของผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่อง pjtpe สอง นะครับท่านผู้ชม ผม stream ทุกวันนะ เมื่อวานก็ไปเก็บ rank มานะครับ ตอนแรกมันก็เหมือนจะมันนะ มีช็อตที่ว่าเดือดเดือดแบบ โอ้โหท่านผู้ชมแบบ มันมากครับ นึกว่าดูแข่งโปรลีกแล้วท่านผู้ชม แบบว่าห้าตี้โถมเข้ามาในที่เดียวครับ คือโพชินก ตอนแรกยิงตี้เดียวครับสักพักมีตี้มาซ้อนนึกว่าสองตี้ พอสรุปแล้วครับห้าตี้ครับลุมกันเข้ามาครับ โอ้โห ใส่กันไม่ยั้งเลยครับ ตั้ง ice wall กันแบบว่า ตั้งใส่ตั้งใส่ตั้งใส่เลยครับ สุดท้ายก็ไปจบที่อันดับสองนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> มันเยอะจัดนะครับ แต่ก็มันครับ คือแบบโอ้โหใส่กันมันมาก ก็ถ้าเกิดใครอยากดูการเล่นแบบมันๆอย่างนั้นนะ สามารถติดตามช่อง pjtpe สอง ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมไปทำระบบทำ donate ขึ้นจอแล้วก็ซักผ้ากันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมานั่ง stream นะครับ ไปละบ๊ายบายครับทุกคน